วันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับการเมืองไทย การเลือกตั้งกำลังจะมาถึงและพรรคเพื่อไทย พท.กำลังเตรียมตัวเพื่อยกเครื่องและเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างเต็มที่ จาตุรนต์ จุลพันธ์ จะเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นางสาวแพทองธาร ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพท.เพื่อเปิดโอกาสให้การยกเครื่องพรรคเกิดขึ้นด้วยวิสัยทัศน์ใหม่และการเปลี่ยนแปลงที่กล้าหาญเพื่อประชาชนแท้จริงพรรคพท.จึงต้องยกเครื่อง พลิกโฉม และเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ทั้งโครงสร้าง กระบวนการ และวิธีคิด นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเธอยังคงเป็นสมาชิกพรรคและหัวหน้าครอบครัวพท.และจะร่วมมือกับสมาชิกพรรคในการสร้างพรรคยุคใหม่ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างประชาชนและทำงานเพื่อประเทศ แต่ที่นี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่น่าสนใจ การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคและสสถูกจัดขึ้นเพื่อแจ้งถึงการลาออกของนางสาวแพทองธารซึ่งได้รับคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากตำแหน่งประเด็นจริยธรรมเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นเครื่องมือการเมืองที่เป็นเหตุให้สสและผู้สมัครของพรรคได้รับผลกระทบ นายสวงเทียนทอง รักษาการเลขาธิการพรรคยืนยันว่าการลาออกของนางสาวแพทองธารเป็นการยืนยันการยกเครื่องพรรคและประเทศไทยทุกคนในพรรคต้องเตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งอนาคตนางสาวแพทองธารยังคงเป็นสมาชิกและหัวหน้าครอบครัวพรรค แต่ที่นี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่น่าสนใจ เมื่อถามถึงข่าวลือว่านางสาวแพทองธารจะพาสสออกไปพรรคใหม่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยปฏิเสธว่าเป็นข่าวเท็จและกำลังดำเนินการฟ้องร้องคดีอาญาพรรคยังกำลังค้นหาหัวหน้าพรรคคนใหม่แต่ยืนยันว่าจะไม่ลบภาพตระกูลชินวัตรออกจากพรรคเนื่องจากมีความผูกพันกับประวัติศาสตร์และคุณูปการที่สร้างสรรค์ให้กับพรรค แต่ที่นี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่น่าสนใจ หลังจากนางสาวแพทองธารลาออกคณะกรรมการบริหารพรรคพท.จึงหลุดจากตำแหน่งและทำหน้าที่รักษาการจนกว่าจะมีหัวหน้าพรรคใหม่ที่ประชุมได้เลือกให้นายชูศักดิ์สิรินิลเป็นรองหัวหน้าพรรคชั่วคราวและกำหนดวันประชุมใหญ่เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคใหม่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม แต่ที่นี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่น่าสนใจ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสสพรรคพท.กำลังพูดคุยเกี่ยวกับหัวหน้าพรรคใหม่สองคนคือนายจาตุรนต์ฉายแสงที่มีความโดดเด่นในเรื่องหลักการประชาธิปไตยและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพ แต่ที่นี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นที่น่าสนใจ การเลือกตั้งกำลังจะมาถึงและการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทย พท.คือเรื่องราวที่น่าสนใจมีความเป็นไปได้ที่หัวหน้าพรรคใหม่จะเป็น จาตุรนต์ จุลพันธ์ หรือไม่ คุณคิดว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ที่เหมาะสมที่สุด อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น